ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายสัญญา เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานร้อนหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรงไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดงแต่ฉันมีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม
พร้อมกันนะครับ
โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและอันกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ขอเสียงดังๆให้กับเจ้าชายแห่งยูเปลี่ยน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
เป็นไงฮะ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ พวกเรา พอจะเป็นเจ้าชายให้กับทุกๆสีได้ไหมครับ สวัสดีครับผมสิบทิศครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแดชครับผม
เฮ้
สวัสดีครับ ผมฮอคครับ
อ่า
สวัสดีครับ ผมคิรันนะฮะ
เราสี่คนเป็นพระเอกจากซีรีส์ You Prince นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ก็แต่ละคนของคุณถ่ายจบไปยังฮะ
ถ่ายจบไปแล้วครับ
ถ่ายจบไปยังฮะ
จบแล้วครับ
จบไปยังฮะ
จบแล้วเหมือนกันครับ
จบแล้วเหมือนกัน อยากรู้ character ของแต่ละคนหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
ครับผมตอนนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะเห็นใน วี ที อาร์ เมื่อกี้นี้แล้วนะฮะว่าแดชเนี่ยทำอาหารนะฮะแดชเนี่ยเขาเรียนคณะศิลปศาสตร์การอาหาร
ครับ อ่า
เป็นพ่อครัวนั่นเองครับ
ครับ ชีวิตจริงทำอาหารเป็นไหมฮะ
ทำเป็นนะ
อ๋อ
เออบอกแล้วเนี่ย เมื่อกี้เล่นกีฬาสีเนี่ยมันไม่ใช่ทางผมเลย
ต้องทำอาหาร
ต้องทำอาหารนะผม
อาหารที่คุณทำเป็นคือ
เอาในชีวิตจริงนะ ผมจะทำอาหารคาว
ครับ
แต่ในเรื่องเนี่ยมันจะมีของหวานด้วย
อ๋อ
นะฮะ อยากจะให้รอติดตามเพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยเราทำจริงใช้วัตถุดิบจริง
นี่แต่จะกินได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับผม ให้กินได้สิครับผม
ครับมาทางฝั่งของสุดหล่อคนนี้ดีกว่า
ครับผม ครับพี่
พี่ไว้พี่ไว้
ครับ
character ในเรื่องเป็นไงบ้าง
พี่รัน พี่รันเรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ครับพี่
ครับ
character ก็จะเป็นผู้ชายที่นิ่งๆพี่แบบ
นิ่งๆอ่า
ให้ผู้หญิงมาจีบ นี่ แต่เราก็แอบมีใจให้เขาอยู่
ไหนใครอยากจีบ เราจะจีบเขาด้วยประโยคที่ว่า
โอ้โห
อะไรนะ รักมากมีเด็ดกว่านี้ไหมฮะ
นี่เลย
อะไรนะ
หนูรักเขาหนูรักเขา
บอกไปอะไรนะ
บอกไปว่าฉันชอบเขา
บอกไปว่าฉันชอบเขา
ครับ
มีเด็ดกว่านี้ไหมฮะ
มีอีกไหม
อะไรอะไร เป็นสามีหนูเธอ
เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้เรียกจีบแล้วนะ
ครับผม
ครับในตอนของไว้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเห็นมิติพี่ ถ้านางเอกโดนตัวผม
อ่า ครับ
เขาจะเห็นมิติเห็นอนาคตของเรา
อ๋อ
ว่าเราจะเป็นยังไงครับ
อ่า
ใช่
เมื่อไหร่ได้ดูครับพี่ไว้ครับ
ธันวาคมนี้ครับแน่นอน
โอ้โห
อีกแป๊บหนึ่ง
ครับผมระหว่างนี้ก็ดูย้อนหลังพี่สิบทิศไปก่อน
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนกันยานี้ของผม on air แล้วนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ใช่ครับผมไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ เดี๋ยวตอนทีสิทธ์เนี่ยตอนจบเนี่ย
ครับพรุ่งนี้
พอพูดคำว่าทีสิบปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดังขึ้นมาทันทีเลย
ทีสิบเนี่ยแป๊บหนึ่งให้พี่ฮอกเขาก่อน
อ๋อโอเคโอเคพี่ฮอกก่อนพี่ฮอกก่อน
พี่ฮอกยังไม่ได้พูดเลย
ครับก็ อ่าฮอค อ่า
ไหนไหนอ่านออกเสียงยังไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะ
ฮอกคือชื่อในเรื่องแต่ว่าชื่อจริงๆที่พี่สิบทิศเรียกเรียกว่า หรือเรียกว่าไอ้
ครับผมก็คือตัวละครของฮอคเนี่ยจะเป็นนักเรียนการบิน
น่าเบื่อ ครับผม
แล้วก็สิ่งที่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยเขาเป็นคนขี้เบื่อมากจะเป็นคนพูดน้อยมาก
อ่า
คือเราเนี่ยผมจะบอกเลยทุกคนนะครับว่าเวลาที่ตอนของฮอคมาถึงอะเราสามารถดูได้เลยว่าในตอนหนึ่งฮอคจะพูดได้ประโยคกี่ประโยค
กี่ประโยค
มันนับมันนับได้เลยคือผม
ขอประโยคหนึ่งนะพี่
ครับ
ผมมั่นใจ
ขอประโยคหนึ่ง
ผมมั่นใจว่าอ่ะมันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่าคำพูดหนึ่งที่มันเป็นคำพูดที่ฮอคชอบพูด
คือ
น่าเบื่อ
อ๋อ แต่อันนี้ไม่น่าเบื่ออันนี้น่า ครับผมข้างหน้านี่จ้างมาอะไรเนี่ย
เมื่อกี้
โอ้เสียงดังแสบแก้วหูไปหมด
เมื่อกี้ได้ยินแถวนี้ว่าน่ากิน
ว่า อ๋อ
แถวนี้
ครับผมนะฮะส่วนพี่สิบทิศก็ถ่ายจบไปแล้วนะฮะแล้วก็จบแล้วด้วย ไหนใครได้ดูพี่สิบทิศบ้าง อ่าเอ่อแฟนคลับทีสิทธิ์ได้ดูพี่สิบทิศกันบ้างไหมฮะ ดูอ่าทีสิทธิ์พรุ่งนี้จะถึงตอน
หาแล้ว
จบยังไงรู้ป่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาไหม เอาแล้วยังไม่รู้เหรออ่านหนังสือก็น่าจะรู้กันหมดแล้วป่ะ จบยังไงจบยังไง อะไรทีสิทธิ์ได้กับสิบทิศ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนยังไม่รู้อะไรซะแล้ว
อ้าวไม่ได้ไม่ใช่ได้กับ T-Rex อะไรเนี่ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้อะไรซะแล้วใครเห็นรูปแล้วบ้างว่าแดชไปโผล่ตอนทีสิทเดี๋ยวรู้กันว่าจะมีอะไรรอดูครับผม
เอาเป็นว่าฝากติดตามซีรีส์ยูปรินนะครับตอนตีสิทธิ์เอ่อทีสิทธิ์นะครับพรุ่งนี้ตอนอวสานแล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะฮะสำหรับโชว์ถัดไปด้านหลังที่กำลังนั่งดูอยู่นะฮะ
เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ
ถือป้ายไฟของเฮียพุชใช่ไหมครับ ลุกขึ้นมาเลยครับผมเพราะเดี๋ยวโชว์ต่อไปนะฮะผมขอยกเวทีนี้ให้กับเฮียพุชของเราแล้วกันันะครับขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่พุชหน่อยแล้ว
อย่าพูดนะคร บ